เอาแล้วไง คนที่ โทรหากระติกนะครับ โดยใช้ไลน์ของคุณแตงโมนะครับ ก็ มี การ video call นะครับ ไม่ใช่โทรธรรมดานะ video call นะครับ ก็ มีรูปของคุณแตงโมนะครับ ในภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับ ก็เป็น ไม่สามารถออกอากาศได้นะครับ เป็นรูปที่ไม่เหมาะสมเนาะเป็นรูปส่วนตัวนะครับ และก็มีการสอบถามไปว่า มือถือของคุณแตงโมนะอยู่กับใครนะครับ คุณแม่เป็นคนเก็บไว้นะครับ และคุณแม่ก็บอกว่า อยู่ที่ทนายเดชานะครับ แต่ทนายเดชา เข้าไม่ได้ เพราะว่าแม่ไม่ได้บอกรหัสนะครับ แต่พอ สอบถามทนายเดชา ทนายเดชาบอกว่า ทนายจุกรูนะครับ ทนายจุกรูเนี่ยบอกว่า ไม่ได้อยู่ที่ผม เอาละ